เคล็ดลับการเสริมดวงสำหรับวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ควรเสริมดวงโดยการร่วมทำบุญบริจาคช่วยเหลือคนพิการด้วยจำนวนเงินลงท้ายด้วย 23 บาท ผลบุญจะทำให้ท่านไม่ติดขัด คนเกิดวันอังคารแนะนำเสริมดวงด้วยการตั้งจิตอธิษฐานถึงองค์พระแก้วมรกตขอบารมีท่านให้ช่วยคุ้มครองตัวเราเองและครอบครัว แล้วทำบุญลงศพกับมูลนิธิต่างๆ อานิสงส์จะพลิกร้ายกลายเป็นดี สำหรับคนเกิดวันพุธ วันนี้หากชีวิตติดขัด ขอแนะนำให้บริจาคเงินทำบุญได้ในทุกรูปแบบ แต่ขอให้เงินทำบุญลงท้ายด้วย 14 บาท อานิสงส์จะช่วยทำให้ท่านยิ้มได้ไร้ความกังวลในการดำเนินชีวิต คนเกิดวันพฤหัส การเสริมดวงแนะนำให้อธิษฐานขอพรต่อองค์พระปฐมเจดีย์ขอพึ่งบารมีมีองค์พระปฐมช่วยขจัดอุปสรรคและปัญหาให้ชีวิตพบเจอความโชคดีตลอดทั้งวัน คนเกิดวันศุกร์การเสริมดวงในวันนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาให้สวดพระคาถา โสมานะกาลิทาโลจำนวน7จบ เพื่อเปิดความโชคดี ปัดความโชคร้ายออกจากตัว คนเกิดวันเสาร์การเสริมดวงในวันนี้ขอแนะนำให้ทำบุญบริจาคไปกับการช่วยเหลือสังคม หลังจากนั้นให้อุทิศบุญให้เทวดาประจำตัว จะช่วยทำให้วันนี้ท่านไม่ประสบเคราะห์ร้ายสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ การเสริมดวงสำหรับวันนี้แนะนำให้ทำบุญบริจาคข้าวสารให้บุคคลหรือผ่านองค์กรต่างๆก็ได้ อานิสงส์จะกลับมาช่วยเหลือตัวท่านให้โชคดีสำหรับบทสวดการเสริมดวง บทแผ่อุเบกขา ความปล่อยวางคำขอขมาพระรัตนตรัยให้จิตใจสงบ เป็นกุศลแก่ชีวิต บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพ สัตตา